เบิ่งตาพันเฮ็ดอีหยัง เมาโบราณพร้อมนะ เพิ่นเอางัวมาส่งนะคะ เลี้ยวนี่ สมาชิกใหม่ของบ้าน แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เพิ่นเอางัวมาส่งค่ะ สมาชิกใหม่ของบ้าน ไปบูชาอีแม่แล้วมาค่ะ ไปบูชาเฒ่ายาย ยายปิ่นมา สวัสดีค่ะ
บ่อึดตัวนี้แหละ
แม่นค่ะ หญ้าบ่อึดก็เลย
โอ้ย เอามาเลี้ยงในงัวจ่อยอยู่บ้านเนี่ย
นั่นแล้ว หนูว่ามันจ่อยนั่นล่ะ
เออ
หนูก็เลยว่าขอเรามาเลี้ยง
ถือหญ้าบ่ว่าข้าวเด้อ
แต่แล้ว
ได้ก็ขังตะคอกอยู่บ้านพ่อพุ่นเนี่ย มันหนองบัวหนองโคกพุ่นเนี่ย
อันป้าพัดเพิ่นมาเห็นกับลุงเบมเพิ่นมาเห็นว่าหญ้าหลายแล้วเพิ่นเลยไปอั่นจ่มให้ยายปิ่น คือว่าให้เขาเอาไปเลี้ยงเพิ่นว่า
เออ เราก็แฮงเฒ่าแล้ว
นั่นแล้ว
เราดึงงัวซอยพอ <laughs> ก็ไม่ใหญ่นั่นเฒ่าๆ เนี่ยมันก็ขึ้นง่ายๆ
ยายแต๋วบ่
เออ นั่ง
โอ้ย ยายน้อย ยายน้อย คันนั่งอยู่หั่น
อยากว่าเล่าเนี่ย
ไม่ยายน้อย
บ่ไปใส่สนุกพวกงานศพก็สนุก บ่ยากเลยล่ะ
มันอยู่ติดเฮียนงานศพเนาะ คอกเงาเรา
ไปปล่อยไปหน้าคอกเลย มันก็บ่ไปใส่ดอก โอ้ย บางแน่ล่ะ เราเมาแล้วก็เอาเมาโบราณใส่ขากอุบาทไว้
<laughs> เมาโบราณวะนี่
เออ
มาหนูสิบ่ได้ หนูบ่มีเสียก หนูสิบ่ได้หาเสียกมามัดแล้วไว้บ่
นี่เด้เสียก
อ๋อ นี่เสียกเพิ่นให้มานำอยู่แม่นบ่
พอย่านมันนั่น อันบ่อยู่ก็เลย เสียกบ่ดีปานใดก็เลย เอาข่าวของข้อมันนำก่อนว่า
เอาอันงัวตัวนั้นมานั่น เพิ่นก็ชะล่าใจ เพิ่นเอามาส่งจังซี่ล่ะ เพิ่นก็ชะล่าใจ เพิ่นก็ปล่อยเชือกไว้ว่าซั่นนี่ มันแล่นเข้าป่าหาอยู่หมดมื้อ
โอ้ย บ่ว่าเด้งัว มันมีหมู่แม่มัน โอ้ ตัวนั้นอยู่นี่ ให้อยู่ เดี๋ยวแก้ข้อก่อนก็ได้ มันสิดึงอยู่บ่เนาะ เจ้าเข้าข้อนำกันมันสิบ่ต่ำบ่ มันนั่นนั่นล่ะไปนั่น ยอยอยอ
จักเด้อค่ะ ว่ามันสิต่ำบ่เด้อ
มันบ่แม่นลูกมัน เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวหนู
โอ้ย เป็นตะเลียงที่ได้จะได้มาอยู่นอกมีหูดีแท้
บ่มัก หนูบ่มักในเมืองแหม มันบ่มีพื้นที่เราบัดเทื่อนี้ หนูบ่มักหม่องใดแคบๆ บ่มีพื้นที่ หนูมัก
เฮานี่มันยังมันมีหู
หนูมักหม่องพื้น หนูมักหม่อง หนูมักหม่องปลูกต้นไม้ มีหม่องปลูกต้นไม้ มีธรรมชาติ มีหม่องปลูกอยู่ปลูกกินซั่นเด้ เอื้อยผางมา อย่าผางวาน คันมักสงบปานนี้มันคือว่าไปบวชชีพะนะ อย่าผางว่า คันมึงสิมาอยู่เงียบอยู่มิดอยู่มีปานนี้มันคือว่าไปบวชชีพะนะ ลาวบอกเนาะ
มาไปหาหักแม่หักมึง
จักเดือนวุ้นนี่พอนี่
จักเดือนแล้วว่ามันบ่ทันพ่อขวบได้หัวนี่
แม่นหัวน้อยเพิ่นว่าบ่ทันได้ออกนมซ้ำเอ้ยเออเพิ่นว่ามัน
เดือนหกเดือนแล้วว่านี่แหละโอ้ย 4 เดือนแล้วว่า
ลูกพ่อหยังเพิ่นบุ
พ่อหยังมันก็มีโค้งใหญ่ของมันอยู่ดอก
โค้งใหญ่อยู่แม่นบ่พ่อนี่ ได้อยู่แม่นบ่
พ่อยังไปซื้อถือหัวหมันเขาโอ้ย
บ่ พ่อว่าเฮา
มันม่านเลยตัวนี้
ม่านเลยเด้พ่อ
โอ้ย ท้องใหญ่แล้วนี่
สิออกธันวานี่ล่ะค่ะ
โอ้ย พอดีเลยบาดนี้
พอดี
มีแม่เลี้ยงมึงตัวบาดนี้
หนูเอาน้ำโค้กมาให้คุณตากินหน่อยลูก ไปเอาน้ำโค้กกับน้ำแข็งมาเร็ว แม่บอกถือลงมาด้วย ทำไมหนูไม่ถือลงมาล่ะลูก
แม่บอกตอนไหน
เอาแม่ก็บอกก่อนที่แม่จะรับโทรศัพท์คุณตาไง ไปเอามาลูกมา คุณตาขับรถมาเหนื่อยๆนี่
หยังดอก โอ้ย มันมีหมู่ดอก มันก็ซ้ำถือเลขละบาดนี้ มันได้กินยาดี
สวัสดีค่ะ
ยามฝนเนี่ยมันสิหลายคักเด้อหญ้า
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ ไอ้ตัวนี้อยู่ไสคะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวมาหอดจังค่อยโทรมา หรือว่าเจ้าของอ้อมเข้ามาข้างหลังบ้านได้บ่คะ ไอ้เส้นก่อนจะหอดซอยบ้านพี่เจ้าของเลี้ยวมาข้างหลังเนี่ยค่ะ รถสีขาวๆจอดอยู่ค่ะ พี่อยู่หลังบ้าน พอดีพี่เฮ็ดธุระอยู่หลังบ้านไหม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากไปหาเขา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ๊ย มาอ่อนกันสิมาหยอกกันโลด
หยังล่ะ น้ำนี่ละ ดีแล้ว ดีแล้วล่ะ ดีแล้ว บ่ต้องไปหา
ไปเอาโค้กมาอีกขวดนึง แล้วก็เงินในกระเป๋า 1,500 มาจ่ายค่ารถคุณตาด้วย ไปเร็วๆ
บ่ต้องเอาโค้กก็ได้ดอก เพราะกินน้ำนี่ละ มันสิความเบาหวานสิขึ้น
เอาโค้กไปฝากหลานก็ได้
เอาซื้อ 48,000
พ่อไปพ่อมาอยู่เนาะพ่อเนาะ
ข้าวต้ม ขนาดเคยซื้องัวอยู่ก็ยังเอาหมอมาเซาเบิ่ง บ่มีหยังเลย โอ้ย เขาว่าม่านสิ
กันแห้งแท้
ให้เราซื้อมาเอาไม้มาใส่แน่
เดี๋ยวหนูสิไปซื้อไม้มื้ออื่นนี่ล่ะ ซื้ออยู่สนามมื้ออื่น
เออ ว่าสนามกับน้ำบ้านน้ำ
นี่ นี่เนี่ยอยู่นี่
โอ้ เออ ก็สีแดง ไฟแดง
แม่น
เมาละร้อยนี่ก็ดีแล้ว มาเฮ็ดแล้วเขาเฮ็ดโบราณเฮาตัวนี้ เฮ็ดแต่รุ่นพ่อพุ่นตัวนี้ เฮ็ดเอาเองตัวนี้
เราก็เฮ็ดเป็นเว้ยนี่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้โห ดอกจุมือตะเกาเล่นละนี่
นี่บ่เมาโบราณบ่พ่อ
โบราณ
กลับบ้านเลยอะ นี่ค่ะ เพิ่นมา เพิ่นกินหญ้าที่เกี่ยวให้บ่เป็น เพิ่นมักเล็ม ชื่ออะไรดีนะ
สมชาย
โอ๊ย อย่าว่าสมชายเถอะ เขาเป็นผู้หญิง
สมสมร
สมสมร สมสมรก็เชยไป เธอก็จะมาตั้งอะไรเฉยๆ ถ้าอย่างนั้นเธอก็ชื่อสมชายเองไหมล่ะ
เฮ้ยหนูชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อสมชาย
หนูชื่อสมศรีค่ะ
สมชาย
เด็กหญิงสมศรี
สมชาย
อ๋อหนูชื่อสมชายเหรอ ว่าไงสมชายทำอะไรอยู่จ๊ะ หนูเอารวยออกข้างนอกไหม
ที่เขียน
แม่บอกให้หนูใส่กางเกงขายาวมาเดี๋ยวก็ย่าบาดขาหนูขาหนูเป็นแผลหมดแล้ว ชื่ออะไรดีถุงเงิน ไหม เอาแม่ให้หนูมีสิทธิ์เลือกหนึ่งชื่อ
สมชาย
<laughs> ขอเธอนะ
ฮะ
ขอเธออย่าเธอ เอาชื่อใหม่ซะ ออมสิน
แมงวัน
ออมสินน้องพี่อุ้ม
ไม่
ชื่อแมงวัน
ไม่
ชื่ออะไรดีอะ หันมา <laughs> ชื่ออะไรดี เอาให้หนูตั้งเลย
ไม่รู้
กาแฟไหม มันสีเหมือนกาแฟนะ
พนักงานตัดหญ้า
พนักงานตัดหญ้าเนี่ยถ้าคุณไม่ใช่รับขวัญคนใหม่กลัวคุณตื่นเนี่ยจะไม่ให้เล็มหญ้าอย่างนี้เลยนะเพราะเล็มแล้วมันจะตายหญ้าเนี่ยมันเพิ่งเกี่ยวไป คุณได้สิทธิ์มากเลยนะที่คุณได้เล็มเนี่ย ถือว่าให้สิทธิ์สมาชิกใหม่นะเนี่ย ปกติจะไม่ให้เล็มนะเนี่ย ไปหมดเราหญ้าหวานข่อย ต้นมะคุ้งข่อย อุ้มต้นมะละกอแม่จะตาย
เจ้าก็บ่หามันเนาะ
มาเลย
แม่เชือกบาดมือหนู
ระวังระวัง หนูลองปล่อยเชือกมันแล้วก็เดินพามันหากินหญ้าสิ รวยจะอิจฉาน้องไหมเนาะมารวยน่ะ หนู ทุนเต็น สาวน้อย เบิ่งตะพันเห็ดอีหยัง เมาโบราณพร้อมนะ มาขำมาคูนเด้อ โอ้ หญ้ามีบ่กินกินใบกล้วย ฮะ ไม่เอานี้ก่อนนี่นี่ไหมเชือกตัวนี้มันอยู่ตรงรถไถนี่ไหม รวยมันเพิ่งเอาเข้าคอกไปตอนบ่าย 2นี่เอง ใช่
แม่ขับไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อย
ขับอะไร
ขับมอเตอร์ไซค์
มอไซค์อยู่ไหน
โอ้ลืม
แล้วเรา ให้ไอ้นี่มันได้กินนี่ก่อนแป๊บนึงแล้วเราค่อยไปซื้อน้ำแข็ง เอารถใหญ่ไปเลยไหม
แม่เชือกมันเปื้อนขี้
ไม่เป็นไรหรอกลูกล้างออกได้ขี้มันไม่ติดมือเท่าไหร่หรอก <laughs> เปื้อนแล้วก็มันเปื้อนก็ล้างออกเอา ไม่เป็นไรหรอก ระวัง ระวังจะหยอกหนูนะ หยอกแรงด้วยนะมันของค้านั่นอุ้ม หนูอย่าไปจับมันสั่นไหมล่ะเดี๋ยวมันดึงหนูลมไปด้วยน่ะนะ ระวังมันเตะ มาเอาทางผีตัวลูกพี่แม่ทางฟังพี่แม่ลูก พี่แม่ค่ะทางนี้แม่ค่ะ โอ้ยหนูก็อย่าไปไกลขามันหลายมันสิเตะเตะดีดด้องไปหันเทจังใด
อ้าว ไปยิงกู
น้องอะไรนะ พี่อุ้มกับน้องอะไรดีนะ
สมชาย
ไม่
สมศรี
เอาไม่ชอบตระกูลสม ชื่อถุงเงินเหรอนะอุ้มนะ
สมเจงเฮ้ยสมเจง
ส้มเช้ง ส้มจี๊ดเอาซื้อส้มจี๊ดดีกว่า
สมเจง โอ้ยสมเจงก็ลืมแม่เถอะ
ไม่เอาไม่ชอบส้มจี๊ด
เอ้าแล้วแม่จะพูดทำไม
มันจะเป็นหยุ่งกับต้นบกฮุ้งแม่ว่าอยากให้มันหยุ่งกับต้นบกฮุ้ง นี่อย่างนั้นกินนังกันอุ้มเอามันออกมากับต้นไม้แม่ เอามันออกมาค่ะออกมัน
ไหนว่าไม่ดื้อ
ไม่ได้ดื้อหรอกแค่มันเคยกินอย่างนั้น
แป๊บนึงนะ ของขาอีกแล้ว
หืม
ยกขาคืนนะไอ้
อุ้มต้นมะละกอแม่ เอามันออกมา ต้นพริก
แรงเยอะแรงเยอะจังเลย แรงเยอะกว่ามารวยอีก
เอาปล่อยเชือกหนูปล่อยเชือกหนูปล่อยหนูปล่อยหนูปล่อยเลย เออ หัวไหลส้นเดี๋ยววะ
เราเข้ากันไม่ได้
เธอจะไปไหน
รักแค่มาเลยตัวเดียวเท่านั้น
โอ้ฉันจะรักแค่มารวยคนเดียวเดียวเหรอ ไม่รักถุงเงินหน่อยเลยเหรอ
เข้ากันไม่ได้
รักถุงเงินน้อย เขามาเป็นถุงเงินเขามาเป็นกระเป๋าเงินเขามาเป็นเงินที่เราออมไว้
เงินออมแม่หมดแล้ว
<laughs> ไออะไรนะเนี่ย วัวยายปิ่นให้มาเป็นมูลเป็นมั่งมัวมูลมัวมั่งเหมือนว่าเขาเอิญ แต่ว่ามูลมั่งก็ได้บูชาอยู่เพราะว่าเสือเพิ่นสิเลี้ยงใหญ่เนาะ บูชาน้ำเพิ่นมาอยู่
เหยียบเตียน
เป็นหยังล่ะ อุ้มเอามันเข้าไปในสวนไปนะไปปล่อยในสวนเลย พามันเดินไปในสวนหญ้าหรือเดินอ้อมหลังมันมาเชือกมันสิของขา แล้วหนูพอหนูไปผูกตัวนี้เสร็จแล้วหนูก็ไปเอามารวยมาผูกอีก
ถูกตรงไหนหรอ
นู่นนู่นหนูเอามันไปผูกเหมือนที่หนูเคยผูกนั่นแหละ พามันเดินไปในสวนหญ้า
กระพันที่กองอ่ะ
มันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ออก มาจากนี้บ่ใส่กางเกง
มารวยรอคอยความหวังมากเลย
บ่ใส่กางเกงขายาวบัดยากระบาดขามันขาแหงไล่ตะเกาอยู่ แหงผู้หายแหงสิมาเป็นสาวขาไล่อีก <laughs> ยอมรับความจริงแน่ว่าเจ้าของผู้หายนะ ไป เดินไปก่อนมันสิเดินเข้าไปนั้นก่อน
ปกติมารวยนำ
หนูเดินไปก่อนมันไม่รู้ทางมารวยมันรู้ทางแล้วไปเดินไป ไป มาแค่ ใครทำให้ย่าแม่เป็นอย่างนี้ นี่เป็นตอจุดปุ๊ดจิตปิดจังสิ
อีมารวย อีมารวย
แล้วใครปล่อยมันทำอ่ะ
ก็มัน มาเอง
มา เฮ้ยโอ๊ย
อะไร หนูบอกแล้วอีมารวยมันหนักน้อยกว่า
โอ้ยเคอรี่มาแล้ว
อุ้ยสวัสดีครับไป สั่งอะไรอีก
สั่งเคสโทรศัพท์
คืนหนูมาด้วย200
จ้า เคอรี่ก็มาส่งของ
แต่มันดึงง่ายกว่าอีก อีอะไรก็สั่ง
ถุงเงิน
เตี้ย
อีเตี้ย ตั้งชื่อซะแบบว่าเขาเสียยี่ห้อเลยนะอีเตี้ยวะนะมาสิตั้งซื้อ รวยเธอก็รีบเกินให้เขาเปิดคอกให้เสร็จก่อนไหมเธอ ไปรีบผูกเชือก รีบแก้เชือกมันสิ ฉันรีบฉันรีบ
ความปลอดภัยอยู่
นั่งหรือโมโหเร็ว ลีล่าลีเนาะ เฮ้ยมันยางใส่กล่องข่อยครั้งเนาะเจ้าก็ได้
เอามันผูกไว้ไหน
ในนั้นล่ะพานไปหาน้อง โอ้โอ้
ไม่ต้องพูดไปเอง
ฉันไปเองได้ อ๋อ
เห็นไหมหนูบอกแล้วอีหมาเลยนะ
นำหนูทุกช็อต
มันจูงหมาเดินเล่นอ่ะ
หนู พานไป มันกินหญ้าแม่พังหมดแล้วเดินดึงเชือกนำหน้ามันสิ
มันก็อ้อมสิ ยังไงดี
ช่างมันเดี๋ยวมันก็อ้อมเออโอ้ยเนาะ ไปรวย ชนไหมไม่ชน
นำตูด
แต่นางกลัวนะนี่
เดี๋ยว นำตูด
น้ำดมด่าเขาดิ
หันมาเลยไปเลย
เอาไปลอง มีเพื่อนอยู่
เชือกน้องยาวเชือกน้องสั้นจัง
เดี๋ยวให้ยะน้องกินหญ้าตรงที่อ่อนๆ หนูไปผูกเดี๋ยวเอาไปเอาค้อนมาตอกไปหนูผูกปล่อยรวยไว้ก่อนแล้วหนูไปเอาค้อนมา ไปเอาค้อนมา
ออกก่อนนะ
มานี่ ไปตีน้องเลย <laughs> แกล้งน้องเก่งเนาะ ฉันจะรักแต่รวยคนเดียวพะนะวะ อยู่บ้าน น้ำท่วมนะคะ แล้วทีนี้น้ำท่วมคันแท้บ่มีหม่องเกี่ยวหญ้าเพิ่นก็บ่ได้ปลูกหญ้าไว้ ก็เลยขอเพิ่นมาเลี้ยง ขอบูชาเพิ่นมาเลี้ยง ขอมาเป็นมูลเป็นมั่งเนาะเอิ้น ขอบูชาเพิ่นมาเลี้ยงขอมาเป็นมูลเป็นมั่ง ห้อยมือห้อยตีนห้อยมือพอห้อยตีนห้อยมือแม่นะคะ เอามาไว้เอามาเลี้ยงเบิ่งไว้ เพิ่นก็โครงสร้างดีอยู่ หน้าเพิ่นก็งามอยู่ เอามาคู่กันกับมารวย เอามาเป็น หมู่มารวย เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปซื้อเมาไหม นั่งก็กินหญ้าดีนะ นั่งมาพอหญ้าโอ้ย นั่งมาพอหญ้านั่งมาได้อยู่น้ำหญ้า โอ้ย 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 ถุงเงิน คุณน่ะ ถุงเงินบ่ได้พ่อหญ้ามาอยู่น้ำหญ้าปะนี่มาพ่อหญ้าปะนี่ โอ้ย มานี่ ผูกตรงนี้ก็ได้ลูก เออตอกตรงนี้เลยลูกตอกเลยให้อยู่ใกล้ๆน้องนี่ให้มันทำความรู้จักกัน มันจะได้ไม่ชนน้องตอนกลางคืน ทำไม <laughs> เมื่อวานป้าพัดเกี่ยวหญ้าอยู่ตรงนี้แหละป้าพัดก็บอกว่ากิ้งกือโดดใส่ป้าพัดเพิ่นนะใครต่อเขาต่องั้นล่ะคุณ
หนูตอกลงก่อน หนูกลัวมันโดนมือ
เออไม่ต้องเนี่ยเอาแค่พูดแหมหนูขยับไปนี่ให้มันกินอะไรล่ะตรงเนี้ย นู่นตรงนั้นมันถึงหญ้าอ่อน เออนี่ก็ได้นี่ก็ได้อยู่ กินฝั่งนี้ได้อยู่
นี่คือบ้านเราเยอะ
เร็วตอก
หนูขอฆ่ากิ้งกือได้ไหม
หืม ฆ่าได้แต่มันบาปนะ หนูขยับมาตอกตรงนี้ดีไหมตรงนั้นมันไม่มีหญ้าอะไรเลยนี่
ตรงนี้มันแข็งอ่ะ
พี่ไหมมาตอกตรงนี้มันถึงไม่แข็งนี่มาตอกใส่หญ้ามันถึงไม่แข็ง โอ๊ยแต่ยางกับสีขา <laughs> ตัวขาบ่บิด
แข็งเหมือนเดิม แม่ ออกแล้วมาช่วยหนูก่อน
ใช่ได้ออกได้
ให้แบบปลอมๆ